ชั่วโมงนี้ก็มี11รางวัลนะครับมี11รางวัล ทุกคนมีสิทธิ์ได้รางวัลกันทุกคนนะครับ จะเป็นรางวัลน้อยรางวัลเล็กรางวัลใหญ่นี่ก็ เขาคล้ากันไปนะครับโชคดีก็ได้รางวัลมูลค่าแพงไปหน่อยนะครับ โชคไม่ดีก็ รับรางวัลน้อยไปนะครับ ไม่ต้องเสียใจครับวันหน้ามาจับกันใหม่ วันนี้จับของดีไม่ได้วันหน้ามาจับกันใหม่สักวันท่านจะได้จับของดีแน่นอน เดี๋ยวจะมือมาอ้วนปุ๊บมัน drop ไปมัน drop ไปเลย drop แล้วเรามันจะอ้วนตรงนี้ไง ดูมันทำแล้วแต่ว่า ต้องลองดูเหมือนกัน
ใกล้จะได้เวลาแล้วนะคะ ลูกค้าที่กำลังเลือกซื้อสินค้าอยู่นะคะ รีบซื้อสินค้าแล้วก็มากรอกรายชื่อไว้ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่นาทีแล้วนะคะ จะได้เวลาจับฉลากเวลา 13 นาฬิกาแล้วนะคะ ต่อไป รถ ถึง 29 มิถุนายนนี้ เวลา 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
วันนี้ผู้คนเยอะมากครับมาเยอะจริงๆ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ ยังคิดถึงตึก Always one อยู่นะฮะ เราพยายามที่จะคืนกำไรให้กับท่าน ให้ท่านมีความสุขนะครับ ซื้อแล้วก็ยังได้ของขวัญกลับบ้านนี่ไม่มีที่ไหนก็ทำกันนะครับที่ตึก Always one ที่เดียวครับ ขอเชิญชวนนะครับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านนะครับ รางวัลที่เราแจกกันฟรีๆนะฮะ แจกกันฟรีๆแล้วทุกท่านก็มีสิทธิ์ได้กันทุกท่านนะครับ ไม่มีนะฮะล้วงแล้วจะได้ของเปล่ากลับบ้านไม่มีครับ ล้วงแล้ว ได้รางวัลกลับกันทุกคนนะครับ รางวัลก็โชว์ให้ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี่นะฮะ ราคาก็